ขอพูดอีกหน่อยครับ ถ้ามีไฟล์ พร้อมปริ้น พร้อมฉีด คือคูณ2ราคาค่าทำคือคูณ2ค่าอุปกรณ์เข้าไป แต่ถ้าเกิดคุณปั้นงานมาแล้ว คุณไม่ได้ตัด คุณไม่ได้ใส่ support มาอย่างเงี้ยผมต้องมานั่งเขียนไฟล์งานปั้นให้คุณอีก เขียนไฟล์แยกชิ้นส่วนให้คุณอีก ถ้าไม่มีไฟล์ถอดชิ้นส่วนมาหรือวาง support ผมก็คูณ2เข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด มีตัวงานปั้นมาผมก็ต้องมาวิเคราะห์มาคำนวณมา นั่งวาง support เพราะว่าถ้าเกิดวาง support ไม่ดี งานก็เสียเหมือนกันฉีดมาเสียเหมือนกันนะเนี่ย โหยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ งานแรกผมก็ถ้าเกิดค่า support ค่าตัดงานอ่ะ ผมจะคิดแค่คูณ2เข้าไปของค่าอุปกรณ์ ถ้ามีไฟล์สำเร็จแล้ว ตัดมาแล้ววาง support แล้ว ผมแค่เอาเข้าเครื่องอย่างเดียวแล้วก็ฉีดคอยดูอุณหภูมิเครื่องคอยควบคุมเครื่องคอยปรับเครื่องอย่างเดียว แต่คือ ราคาค่าฉีดคือคูณ2เข้าไปของอุปกรณ์คุณใช้กี่เส้น เส้นหนึ่ง 500-600ก็คูณ2เข้าไปก็1,000 กว่าบาทคูณ2เข้าไปก็ค่าทำงาน1,000 กว่าบาทเส้นคุณก็ต้องซื้อมาให้ด้วย แล้วก็แต่ถ้าเกิด ตัดงาน แต่ถ้าเกิด ยังไงอะ แต่ถ้าเกิด ปั้นงานมาอย่างเดียว แล้วก็ผมต้องมานั่งตัดนั่งเจาะนั่งวาง support อีกผมก็คูณ2เข้าไปอีกค่าฉีดต่างหาก ค่า เขียนไฟล์วางงานตัดงานก็ต่างหากนี่นะครับเนี่ยคือคูณ2เข้าไปอีก จาก1,000 กว่าบาทคูณ2ไปก็ 2,000 กว่าบาทนะครับจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือแบบคิดขั้นต่ำนะครับ ไม่อย่างนั้นโอ้โหมาแบบโอ้โห มังกรคดเคี้ยวเลี้ยวรถเลย ผมต้องมาวาง support ให้เข้ากับเครื่องวาง support ให้แกะออกมาง่าย อะไรเงี้ย เนี่ยถ้าเกิดวาง support ไม่ดีอ่ะโอ้โหอย่าง คดเคี้ยวเลี้ยวรถอย่างเงี้ยก็แกะ support ยาก แกะมาแล้วหักอะไรอย่างงี้ผมก็ต้องมาวางแผนวาง support ยังไงวางยังไง อะไรอย่างงี้อีกนะครับ ค่าฉีด ค่า ใช้เครื่องเอาไฟล์มาใส่เครื่องต่างหาก ถ้าเอางานปั้นมาอย่างเดียวไม่ได้ เขียนไฟล์วาง support อะไร ผมก็คิดคูณ2เข้าไปอีกนะครับ เพราะบางคนปั้นมาอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่ตรงไม่ตัดไม่อะไร โอ้โหกูปวดหัวอีกแล้ว มันไม่ตัดก็ ทำให้ขัดลำบากดึงมาลำบากต้องปริ้นทีละส่วนทีละส่วนอะไรอย่างนี้นะครับต้องแยกกันอีก คือค่าใช้เครื่องคูณ2ค่าเขียนไฟล์ตัดงานก็คูณ2เข้าไปนะครับเนี่ยผมขอบอกงี้นะฮะแล้วก็อุปกรณ์ต่างหากอย่างนี้นะต้องซื้อมาให้ผมด้วยผมจะใช้ฝีมืออย่างเดียวแล้วก็มีเครื่องอย่างเดียวนะครับ <laughs> โอเคครับอย่าบอกโน้ตโหนเลยคิดโหนแล้วก็ไม่เก่งครับต้อง save ตัวเองด้วยจนด้วยครับเพราะเข้าเนื้อไปเนี่ยผมก็ไม่มีตังค์ซื้อให้คุณนะครับเนี่ยผมก็ต้องคิดถึงเฮ้ยโอ้โหเขียนไปแล้วไม่เขียนไม่ดีแล้วเรากว่าจะปรับแต่งเราต้องเสียเส้นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็คิดตรงนี้ด้วยนะถ้าเกิดผมวางไม่ดีแบบ ยังแกะให้แต่ว่าคุณให้ผมเขียนไฟล์อย่างเงี้ย แล้วผมวางให้คุณไม่ดีผมก็มาแก้ให้มันดีที่สุดอ่ะแล้วเส้นอ่ะมันจะต้องเสียขนาดไหนแล้วผมก็ไม่เก่ง อะไรอะไรเงี้ยผมต้องคิดถึงเข้าเนื้อผมด้วยผมไม่มีตังค์คุณต้องซื้อมาให้ผมอ่ะ เส้นอะไรต่อเส้นอะไรเนี่ยผมมีแค่เครื่องกับวิชานะครับต้องเข้าใจกันนะ ถ้าให้ผมปริ้นอย่างเดียวคือคูณ2ของค่าอุปกรณ์เข้าไปแต่ถ้าเกิดไม่ได้ตัดงานมาเลยไม่ได้วาง support อะไรมาเลยไอ้ support ก็คือการดามนะเพื่อให้ชิ้นงานขึ้นมาดามให้มันลอยกลางอากาศอะไรเงี้ยไอ้เส้นๆแล้วเราก็มาแกะ support ตัด support ทีหลังเขาเรียก support ไม่ได้วาง support ก็คูณ2เข้าไปตัดงานเนี่ยไอ้ support กับตัดงานนะไม่ได้ทำก็ผมก็คูณ2อุปกรณ์เข้าไปอีกนะครับ เอาอย่างนี้ละกันอันนี้คือขั้นต่ำนะ <laughs> ขั้นต่ำผมเลยนะ แต่ถ้าเกิดปั้นให้ผมปั้นให้ผมทำอะไรอ่ะ ปั้นงานอะไรเงี้ยวาง support อะไรเงี้ยเป็นงานสำเร็จขึ้นมาแบบว่าเอาไฟล์ไปเข้าเครื่อง CNC เลยอ่ะคือ 15,000 นะครับขั้นต่ำ แต่ถ้าเกิดมีงานปั้นอยู่แล้วให้ผมมาปริ้นให้ ก็คูณค่าอุปกรณ์คูณ2เข้าไปเอาอุปกรณ์ซื้อเส้นมาให้ผมค่าอุปกรณ์คูณ2เข้าไป ครับ แล้วบางคน เอาราคาเส้นที่เขาขายกันน่ะ ขายกันตามท้องตลาดน่ะมาคูณเข้าไปไม่ใช่คุณมีเส้นนะไปขอคนนี้มาซื้อผมมาแค่2 บาทแล้วผมก็คูณ2 <laughs> ไม่ใช่เอาราคาของเส้นที่ท้องตลาดเขาขายกันนะ มาคูณเข้าไปใช้กี่เส้นอะไรเงี้ย ก็คูณเข้าไป เอ้ยไม่ใช่ใช้กี่เส้นบางครั้งอ่ะงานมันเล็กมันก็ใช้เส้นแค่นิดเดียวดิ บางครั้งงานมันเล็กมันก็ใช้เส้นแค่นิดเดียวแล้ว มาวัดกันเป็นกรัมเป็นมิลไม่ได้นะงานเล็กก็ยากเหมือนกันนะ คือแบบเอาค่าราคาจริงๆของเส้นอ่ะไม่ใช่ใช้หมดขนาดไหนใช้อะไรขนาดไหนแล้วงานเสร็จคุณก็เอาเส้นที่เหลือคุณกลับบ้านไปเลย นะครับประมาณเนี้ย ไม่ใช่แบบเฮ้ยปริ้นแค่ไม่กี่กรัมมีแค่ปลายนิ้วเองมึงจะคิดกูแค่นี้เหรอไม่ใช่นะครับโอ้เขียนยากนะครับเนี่ย แบบว่าปริ้นงานยากยิ่งเล็กยิ่งยากอีก แต่ถ้าเกิด มันง่ายมากอะไรเงี้ยก็คงต้องคุยกัน แต่ ให้เข้าเครื่องก็ราคานี้แหละครับ เอาเส้นน่ะราคาของเส้นน่ะ เส้นที่ซื้อมาแล้วคูณ2เข้าไป แล้วก็ ถ้าไม่ได้ตัดอะไรอีกก็คูณ2เข้าไปอีกเอาราคาเส้นหลักไม่ใช่เอาราคาที่ใช้เส้นนะครับใช้เส้นยาวแค่นี้แค่นี้ไม่ใช่นะครับคือราคาเต็มของเส้นนะครับ โอเคครับไปแล้วผมอยู่สวนห่างเก้าเหลียงข้าวหอมลพบุรีครับก็ไปดูกันบางคนผลิตเส้นเองเขาก็อาจจะขายถูกแต่เอาราคาเส้น ตามท้องตลาดอะราคามาตรฐานหลักๆอะ คือเป็นแกนกลางโอเคนะครับไปแล้วโอ้โห7 นาทีลงได้ไหมนี่ อยู่สวนห่างเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีนะครับ ไม่ใช่เอาไฟล์ปั้นมาปุ๊บให้มาเลยนะต้องคิดราคาค่าตัดค่า support ค่าวางโปรแกรมอีกเพื่อให้ CNC เข้าเครื่อง CNC ได้นะ <laughs> โอเคครับเข้าใจกันนะครับไปแล้วอยู่สวนห่างเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ